ค่ะ เรามากันที่เรื่องราวความดังมากนะคะของซีรีส์ Squid Game กันนะคะ นี่ก็ส่งผลให้นักแสดงเนี่ยดังกันไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้จองโฮยอนค่ะจาก Squid Game เป็น brand ambassador นะคะของ Calvin Klein คนใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
And things like that. How does it feel
ยังคงมีข่าวให้ร่วมยินดีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับจองโฮยอนค่ะ ดารานางแบบมาแรงแห่งปีนะคะ หลังจากที่เปรี้ยงปร้างเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากบทของคังแซบยอก สาวเกาหลีเหนือในซีรีส์สุดฮิตเรื่อง Squid Game หรือว่าเล่นลุ้นตายค่ะ เมื่อล่าสุดเธอคนนี้นะคะ ขึ้นแท่นเป็น brand ambassador คนใหม่ของแบรนด์ Calvin Klein หลังจากที่เธอได้โพสต์แจ้งผ่านทางช่องทางโซเชียลด้วยช็อตในเสื้อผ้าของแบรนด์นี้พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า hired หรือว่าถูกจ้างงาน ซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยผู้ติดตามต่างรุมกันกดไลค์ไม่ใช่เพราะว่าช็อตเซ็กซี่ของจองโฮยอน แต่เป็นเพราะเธอเนี่ยได้เป็น brand ambassador แบรนด์เดียวกันกับเพื่อนซี้ร่วมวงการอย่างเจนนี่แบล็คพิงค์ด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้นะคะ ถือเป็นปีทองของจองโฮยอนอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าถัดจากเปรี้ยงปร้างสุดๆ กับผลงานแสดงเรื่องแรกใน Squid Game ถัดจากนั้นไม่นานเธอก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น Global Brand Ambassador ของ Louis Vuitton ทันทีค่ะ ก่อนจะประกาศการร่วมงานกับแบรนด์ Calvin Klein ล่าสุดนี้ ขณะเดียวกันจองโฮยอนก็ยังได้รับความสนใจจากสื่อโลก และคนดังฝั่งฮอลลีวูดระหว่างเดินสายรับรางวัลและโปรโมทผลงานที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้เกาหลีใต้นี่รุ่งมาก
อืม โอ้จริงฮะ
มาแรงมากเลยไปทั่วโลกนะคะ เพราะความสามารถด้วยนะแล้วก็หลายๆอ่ย่างอย่าง
ใช
Squid Game นี่บทก็ดีเล่นดีทุกคน
อืมคอนเทนต์ปังมากนะครับผม
ค่ะ